สวัสดีครับสำหรับลูกค้า Toyota Fortuner Legender ที่ต้องการช่วงล่างที่นุ่มหนึบเนียนกระชับนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายผมแนะนำชุดนี้เลย Profender หน้า Queen Series นะครับหลังเป็น Piggyback นะครับผมมาพร้อมกับชุดสปริงหลังนะครับชุดนี้จะเป็นชุดอัปเกรดช่วงล่างนะครับทำให้ช่วงล่างของ Toyota Fortuner Legender นะครับนุ่มหนึบนิ่งและเนียนมากยิ่งขึ้นครับลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายขับเดินทางไกลมั่นคงมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าโค้งไม่ย้วยไม่ส่ายนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับนอกจากเปลี่ยนช่วงล่างนะครับยังซ่อมบำรุงช่วงล่างนะครับจะมีลูกหมากตอง5นะครับจากประเทศญี่ปุ่นแท้นะครับเราจะให้บริการเป็นตอง5ญี่ปุ่นแท้ทั้งเซ็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากแหลกในนอกกันโคลงนะครับและผ้าเบรกนะครับเราให้บริการเป็นผ้าเบรกโยชินะครับลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมนะครับตัวท็อปเลยนะครับเบรกนิ่มนะครับไม่กินจานเสียงไม่ดังนะครับโดนความชื้นไม่ถอนนะครับผมและลดอาการสั่นด้วยนะครับผมสำหรับที่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับครบจบในที่เดียวพร้อมติดตั้ง setup และตั้งศูนย์นะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ